TP Planet
ลงคลิปทุกวันพุธและวันเสาร์ กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะ
ตัว
แมวเสียงเกลือ
ปลาฉัน
ปลาเสียงใช่ไหมคะ ปลาใช่ไหมคะ เอาเข้าไปได้ไง
เหมือนกันเลย
ว้าว ไหนดูซิน้องชามได้ตัวไหน โอ้เด็กน้อย
อยาก
คุณคุณก็เก็บนะ มันร่วงนะ ดึง
ไม่อยากให้โดนเออดี
ดึงดึงดึง เออ ดูเท้าเท้าก็โยกนะติ๊บดูเท้า
เออดี น้อง
สวัสดีทุกคน วันนี้อยู่กับ TP Planet นะคะ วันนี้ พอดีว่าคริสต์มาสที่ผ่านมานะ เราอะเหลือ Gashapon เราใช้ไม่หมด เรายังไม่ได้ใช้เลยดีกว่านะ เราไม่มีโอกาสได้ใช้เลย เราก็เลยจะหาเกมให้น้องเธอพีนเล่นนะคะ ก็จะเป็นการ เกมตกปลา โอเคไหมหมอมีจะตั้งโจทย์ไว้ตกปลา แบบกำหนดสีไว้ให้ว่าตกปลาสีชมพูสิบตัว จะได้หมุนไข่ Gashapon หนึ่งใบ โอเคไหมคะ
แม่
โอเคหรือเปล่า
โอเคไหมคะ นี่ นี่คือไข่ Gashapon นะแต่ถ้าตกปลาครบสิบตัวจะได้หมุนไข่ Gashapon หนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวปะปีเอาให้เขากดปลาสีอะไรดีนะ
สีอะไรดี
เออสีชมพู
แป๊บหนึ่งกับเพิ่งนะ
ผิด
อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้เดี๋ยวตกครบสิบตัวก่อน อ่า เริ่มจากตก
ก่อน
สีชมพูครบสิบตัวแล้ว จะได้หมุนไข่ Gashapon หนึ่งรอบ เริ่ม อ่ะพินตักเลย ครบสิบตัว ระวัง baby
ตักลงไป
baby คว้าทิ้งนะคะ baby ระวัง baby baby
ดูแล้วแล้วจะให้วางตรงไหน
สีชมพู
สีชมพูหาสีชมพูดิ
no นั่น orange pink
ดิว ดิว หาพิงค์ดิ
pink color
พิงค์เดี๋ยวอ่าอ่า
อ่ะตักใส่กระบอกครบสิบตัวจะได้ตักกับ Gashapon หมุนกาชาปองหนึ่งรอบ
เก่งมากเอาเร็ว พิงค์ อะไรก็ได้ที่เป็นพิงค์ได้หมดเลยที่เป็นพิงค์เร็ว อุ้ยจับเลยเหรอ
จับปลานะเป็นคนจับปลา
อ่าเร็ว
นับด้วยนะ นับด้วยนะ
เร็ว
นับด้วยนะ
สามเอง ไม่สิบเลย
สามแล้วเหรอ สามแล้วนะเธอพีน
ใช่ ใช่
เอาแต่เร็วหา
เอ๊ะ
สีชมพู
นี่นะ
เอายัง
อุ้ยอุ้ยเก่งอุ้ยสองตัว
ว้าว เก่งมาก
เก่ง
double kill
ห้า ห้าเนี่ย
เหลืออีกกี่ตัวเนี้ยจะได้หมุน Gashapon ไหมนะ
อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะได้หมุนกาชาปองไหมนะ
ไหน อุ้ยอุ้ยสองตัวทิ้ง
สี pink นะ pink นะ
ทิ้งเยอะมากอะไรทิ้งเลยทิ้งเยอะมากเลย
pink เยอะมากหรือเปล่า
ไป
พิงค์อยู่ไหนพิงค์
อ่าหาทิ้งแล้วแล้วห้าตัวเราจะได้
เธอพิงคะ
จะได้
กาชาปองรอให้หมุนอยู่นะจับให้ครบก่อนเดี๋ยวได้หมุน
แล้วกัน เอาน้องหมุนไปเลย
ขาดอีกห้าตัวเธอพีน
ห้าตัวเลย
เอาพิงค์อีกห้าตัวตามโจทย์นะ
ตัว
เร็วพิงค์อีกห้าตัว
ครบแล้วห้าตัวทิ้ง ทิ้งทิ้งหาทิ้งอีกห้าตัวเดี๋ยวจะพีหมด อ่า อ่า ขาดอีกสามเป็นเจ็ดแล้วตอนนี้สิบสาม
เอาเร็วขาดอีกสามตัวเร็วเอาอีกสามตัว
สามตัวอีกสามตัวเองเดี๋ยวไม่ต้องอันนี้ถูกแล้วอันนี้ทิ้งอันนี้ทิ้งได้ลูก
พิงค์เหมือนกันได้ไม่เป็นไรลูก นับว่าเป็นพิงค์เหมือนกัน เอาเลย
เหมือนได้
ใช่
ใช่เป็นเป็นพิงค์เหมือนกันกดโทนได้ได้ป้าป้าป้า
เหมือนกัน
ใช่
กี่ตัวแล้วขาดอีกหนึ่งตัวแล้วอีกหนึ่งตัวเร็ว
เก้าแล้วเก้า เอาเร็วอีก
ตัวสุดท้ายแล้วพิงค์ตัวสุดท้ายเย้ พอแล้วพอแล้ว
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
ครบแล้วเธอพีน
ครบแล้วนับนับ
นับสินับให้แบบปีดูสิ
อ่านับก่อน
อ่ะบอกนับแล้วเธอพีนเธอพีนดูแบบปีนับนับปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
อาจจะพี่นับ นับเลย อ่านับก่อน
เอาคืนสู่สระ
เท่าไหร่ หนึ่ง
หนึ่ง
มานะ
สองสาม สี่ห้า หก เจ็ดแปด เก้า สิบเย้ ได้หมุนไข่หนึ่งรอบเลยอ่ะปะปีปะปีปะปี
เอาสีพิง
อ่ะปะปีเอาเร็วหมุนเร็วปะปีจะดูเนี่ยปะปีจะเธอพีนปะปีจะให้หมุนแล้วเร็ว
อ่าหมุนก่อน อ่าจะ อ่าหมุน
หมุนเร็วจะได้อะไรเนี่ยมาลุ้นซิว่าในไข่จะมีอะไร
แล้วหมุนแล้วหมุน
ว้าว
เร็ว วิหมุนอีกหมุนหมุนให้ไหลออกมาหมุนอีก
ว้าว หมุนอีกทีนึง
หมุนอีกหมุนอีกหมุนอีกอีก
ป้าลองเขย่ากัน
เอาพิงหน่อย
หมุนเอง
หมุนหมุน
พี่หมุนอุ้ยมา
ว้า
ใ
ว คืออะไรนะ ไหนแกะดูซิข้างในเป็นอะไรนะ
เฮ้
แกะหน่อยค่ะสิลูกพูดดีๆลูก
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
หน่อยค่ะ
แกะหน่อยค่ะปะปีอย่างเงี้ยลูก
ไปเลยค่ะ
อ่ะแกะเอง
ปะปีแกะแล้วนะชาดา
อุ้ย snowman ที่มีเขาเฮีย
Snowman
ใช่ไหม
อ่ะให้ไพนินหมุนด้วย ให้ไพนินหมุนด้วย
ได้ไหมลูกอ่ะ
ไพนินหมุนเลย ไพนินหมุน
พี่ทำให้
วางโจแวน
อุ้ย
ว้าวไพนินได้สี purple
วางโจแวนหน่อย
เจ๊แกะให้ดูไหมว่าสีว่าได้อะไรเจ๊แกะได้ดูซิว่าน้องได้อะไร
มาแกะน้องเดี๋ยวพี่แกะให้ อ่ะ
อืมสีจูจี
อุ้ย
ชาดา
คริสต์มาส
ซี
เอามาโชว์ให้กล้องดูก่อน
ปุ๊บปุ๊บ
เรียบร้อย Christmas tree ว้าโอเค เดี๋ยวโจทย์ต่อไปนะเราจะหาสี green
อุ้ย
ห้าห้าตัวโอเคไหม เอาปลาสี green ห้าตัว
คริสต์มาส
เอาปลาสี green ห้าตัว
คริสต์มาสคาโร
คริสต์มาสจมน้ำไปแล้วเอาปลาสี green ห้าตัว
ห้าตัวนะ
เร็วสี green ห้าตัวเร็วตักปลาสี green ให้ได้ห้าตัวก่อนเร็ว อย่าเพิ่งคุณต้องตักปลาสี green ให้ได้ห้าตัวก่อนแล้วคุณจะได้หมุนนะ no
เกมเหมือนอ่าสีเกมเหมือนห้าตัว
สี green ห้าตัว ใช่ค่ะเอาสี green ห้าตัวนะคะสี green ห้าตัวค่ะตักใส่ตักใส่
คริสต์มาส
โอ้ย
อันนี้ green เหรอ
คริสต์มาสช้า
green ก็ green มัน
ฟิช
เอาเร็วกี่ตัวแล้วเร็วครบห้าตัวแล้วได้ได้ได้หมุนไข่นะ
เอาเราหาก่อน
หาก่อนเร็ว
พี่
หาก่อนเร็ว
เดียว
ตัวเดียวขาดอีกสี่ตัวนะคะ
อ่าเริ่มหาปลาสีครีมเยอะแยะเลย
สี green สี่ตัวอีกสี่ตัวค่ะลูก
ใช่ใช่ ใช่
เอาใส่ใส่เลยใส่เลยครบแล้วครบแล้วเปล่า
ครบแล้วครบแล้ว
โอ้โหแถมให้ด้วย ไหนลองนับซิว่าครบจริงหรือเปล่า ป้านับก่อน หนึ่งสอง สอง สามสี่ห้าหกโอ้โหแถมมาให้หกตัวได้หมุน Gashapon หนึ่งรอบ
ได้หนึ่ง
เอาเลย
อ่ะ
โอ
อาจจะพีนหมุน
พูพู
หมุนกาชาปอง
โอชีพูพู
ไม่รู้ว่าจะได้อะไรอาจจะไม่ได้อย่างที่เราหวังอาจจะหมุนไปอีกด้านหนึ่งไหมใช่ไหม หมุนไปอีกด้านหนึ่งอะพีน
แล้วพี่ต้องหมุนมาทางนี้สิหมุนอีกด้านหนึ่งด้านหนึ่งหมุนมาทางนี้ลูกหมุนก่อน หมุนมาทางนี้ เอาหมุน หมุนมาทางนี้ลูก เออใช่ได้ไหม
ได้ปะ ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวบอกว่าจะลงล็อกหรือเปล่า
เอาสีม่วงเอาสีพูพู
อ๋ออาจจะ
นี่ดึงมันก็หลุด
มันหลุดหลุดเกลียวไปทางนู้นหน่อย
เอาสีพูพูครับ
ว้า
เอาสีม่วงไหม
ว
ไหนอ่ะ
หยุดได้แล้ว
เอาสีม่วงหน่อย
อ่ะ สีม่วง
ไหนดูซิได้อะไรให้กล้องดูด้วยนะ
หน่อย
ให้ทุกคนดูด้วยนะ
แกะให้มา
เด็ก
ได้อะไรกันนะ
อ่ะ อ่ะเปิดซิทพีน
พิน
อุ้ย
ชาดา
อุ้ย มีหมวก หมวกสีฟ้า
โอเคต่อไปโจทย์ต่อไปนะ หาปลาสี orange สีส้มห้าตัว
ได้ไหม
เอาเร็ว orange ห้าตัว
กา
เอาใส่ถังเลย
กา กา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 
ตรงนี้
ใช่ orange
ได้
yes
บิช
Yes.
บิช
อ่า
Starfish
เก่งมาก
อ่าขาดอีกกี่ตัวสีส้มขาดอีกกี่ตัวคะ
ขาดอีกหนึ่งตัว
ไหนใครหนึ่งตัวหาครบยังนะครบห้าตัวยังนะขาดอีกตัวหนึ่งเร็วหาอีกตัวหนึ่งเพิ่มเร็ว อีกตัวหนึ่ง น้ำน้ำน้ำเบบี้จะจับแทนเหรอ เบบี้จะตักปลาอุ้ยแบบปี้ตักปลาให้เบบี้เลย
แม่
ใช่ปลา เบบี้ตักปลาสีอะไรนะเบบี้
ตัวนี้
เบบี้ตักปลาแล้วว้าว ว้าวเอาตักปลาให้เบบี้ใหม่
เขียวให้เธอเพียง
ตักปลาให้เบบี้ใหม่ก่อนเร็ว
เขียว เอาจุกปลาให้เขียวเอาจุกปลาหน่อยเอาที่จุกปลาของเธอเพียงตัวนี้ เอาจุกปลาใหม่ ปลาของเธอเพียงที่จุกปลานี้ ที่จุกเธอเพียงหนึ่งสี่ห้า อากาศ
นี่
ชีจู
อันนี้ มันอ๋อ
กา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 
อันนี้มันมีสองแบบปะอย่างนี้ก็ดีเหมือนกัน
อ๋อเหรอ อ่ะ
ที
แบบหมุนไม่ได้ก็ดีนะเพราะว่าไม่ต้องวุ่นวายนะง่ายๆ
นี่เป็นเต่า
เอาเร็วแต่พี่ไหนตกปลาดิ
สีอะไร อ่ะให้พี่ตัดด้วยอ่ะ
จริงๆที่อยากได้ที่หมุนหมุนวนๆแป๊บนึงนะ ที่หมุนหมุนวนๆแล้วเธอพีก็งงป่าว่าเล่นน่ะ
ว้าว
เนี่ยเขาจะเอาอย่างนี้ป้าเธอพีนอ่ะ
หนึ่ง
แป๊บนึงแป๊บนึงนะ
เราจะ
นี่ นี่อันนี้ทำแบบนี้ อ่ะ
พิมจะเอาหมุนหมุน
อ่ะ
ดึงแกนใช่ไหม
ไอ้ตัวนี้ดึงไม่ได้
ได้แค่นี้โอเคได้แค่นี้ก็แค่นี้ไม่เป็นไร
เอาโอเค
อ่ะ fishing fishing
ทำไมอ่ะ
อะไรวะ โอ้โหปลาตัวสี purple นี่สวยมากเลยนะเนี่ย จะได้ไหมจะได้ไหมแบบใครจะได้ก่อนกัน ใครจะได้ก่อนกันอ้าวใครจะได้ก่อนกัน
นะ
นี่เธอพีนตรงนี้มันจะมีแม่เหล็กใช่ไหมแล้วก็ นี่ ตื้อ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 นั่นไม่ใช่นั้นหัวยังไม่ได้เลย
นี่เธอพีน อ่ะ
เอาแบบนี้เอาเอาปลาไปค่ะ เธอพีนดูนี่นะดูแบบนี้นะเธอพีนดู นี่ดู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 
นี่
ฉันไม่ได้จะเชิญ
นี่เธอก็ต้องเธอพีนต้องเล็งตรงนี้สิลูกเนี่ยดูดู
ทำได้ เธอพีนเธอพีนดูแบบปียสอน
ดูดูนะ
ตรงนี้มีหัวแม่เหล็กอยู่
นี่เธอพีนก็เอามาอย่างนี้
เอามาจ่อใกล้ๆ
เนี่ย เห็นไหมปุ๊บ
ได้ละใช้สมาธิ
เอาเดี๋ยวเธอพีนไปสิเนี่ย
เห็นไหม
อืม
น้องน้องก็อยากอยากอยากตกปลา
อ่ะ
เธอพีนก็ดึงออกสิลูกดึงออก
เออเดี๋ยวพี่ก็เอาเข้าปากอย่างเดียว
ใช่ทุกอย่างจะเอาเข้าปากหมดไปอย่าให้เขาอย่าให้อะไรที่สกปรกเขาเอาเข้าปากหมดเลยมันเป็นวัยของเขา เขาก็เอาเข้าปากใหม่
ไม่ใช่ใช่เขาเขาก็ต้องลองมองตรงที่ของเราเนี่ยดูมองตัวปลาฟิชของเราเธอพีเห็นไหมที่ปากเนี่ยปากปลาเนี่ยมันมีแม่เหล็กอยู่ เห็นไหมได้ละได้
ตรงนี้พีนตรงหัวเบ็ดเราเนี่ยตรงไปมันจะมีแม่เหล็ก
เนี่ยเธอดูเธอพีนดูดูเนี่ย
นี่ตรงนี้มันจะมีหัวแม่เหล็กอยู่แล้วก็ไปจุ่มตรงนี้เนี่ยใกล้ๆหัวแม่เหล็กของปลา ดูนะว้าวได้ละเห็นไหม
ได้แล้ว
เห็นไหมเก่งมาก
ได้แล้วได้แล้ว
เก่งมาก
ได้แล้ว เย้
เย้เธอบินเก่งเลยล่ะ
วิเอามาใส่เลยใส่
เห็นไหมก็ได้แล้ว
อ่ะ ตกใหม่ไหม
เอ้ยตกใหม่ดีกว่า
มา
หาอะไรดีนะที่มันน่ารักน่ารักน่ะ
อืม
หาอะไรดี
ซีลไหมเอาซีลดีกว่า
หนูซิวยากไหม
นี่ โอ้ยนี่เพนกวิน
ว้าวเพนกวิน
ที่เห็นไหม
จริงเหรอมดจะรู้ว่าดอกไหนป้าป๊าจากดอกไม้บนต้นไม้
ด้วย
บนต้นไม้มีมด บนดอกไม้อ่ะมีมด
นะเพนกวิน
ตืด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 เธอพินดูสิเอ้ยเห็นไหมเธอพินก็เก่งแล้วเห็นไหม
นี่ซีล นี่จะมีดูนี้
อันนี้ชิว
ใช่ไหม
ชิวน่ารัก
อ่ะเอาไหม หรือจะเอาเป็น
อันนี้ชิวตัวไหน
จะเป็น duck ducky ducky duck
จะที่จ๋า เอา
อุ้ย
เรียนจะที่จ๋าหน่อย
ว้า ว
จะเลี้ยงจะที่จ๋าจะเลี้ยงเป็ด
อืม อืม
เลี้ยงเป็ดเหรอ
เลี้ยงเป็ด
อืม
แล้วก็เอามากินเหรอ
อืม อะไรอุ้ยเดี๋ยวดู นี่
จ๊ะ
นี่
จ๊ะนะ
น่ารักเลยเหรอ
นี่นี่
เล่น เล่น
ไพนีนก็อยากตักปลาเหมือนกันใช่ไหมคะไพนีน
จะเล่นจะ
นี่นี่ seahorse
ตืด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 
ใช่ไหม
ว้าว
อืม
ได้ไหม
นี่นี่ puffer fish
ดูแบบนี้สิว้าว
puffer fish ดู
ได้แล้ว
บีบี
ว้าวว้าวยังไง โอ้โหเธอพิมพ์ตักตกปลาเก่งมาก
เยอะมากเลยล่ะ
เยอะมากเลย
อุ้ยไอ้นี่ shark
นี่
hammerhead shark อุ้ย
ว้าว
hammerhead shark
เห็นไหมน้องยังว้าวเลยน้องก็ว้า
ใช่ไหม
ว
เอาไหม มีอะไร
เอาโฟทู
เธอ เธอพิมพ์เจเก่งแล้วก็ตก
เอา เอาสี
เออ
เดี๋ยวพูดไม่ได้
เอาเมียวสีชมพู
อุ้ย
เอาใส่ไปเลยจ้ะ
เอาเช็ค
ใส่ไปเลยจ้ะใส่ใส่ถังไปเลยจ้ะ
อุ้ย อุ้ย นี่
จะช้า
อุ้ยไม่เอาอะไรมันมันมันไหลใส่น้องลูกน้ำ
พี่น้ำใส่
เอาเอามันหล่นเอาเอามาวางตรงนี้เอาวางตรงนี้ลูกเอาใส่ในตะกร้านี่สิลูกใส่ถังนี่สิลูก
เดี๋ยวพี่ก็เอาไว้ใส่ ใส่ใส่ใส่ถังไปเลยค่ะ นี่หอยตกหอยได้เอาใส่ถังไหมลองดูนะ
เอา เอา
ว้าว seahorse seahorse ตืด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 อ้าว สวัสดีจ้ามาไหม
อุ้ย
เจียมาแล้ว
คิดถึงเหรอ
คิดถึงคิดถึง
คิดถึงหลับเดี๋ยวหลับไหม
ย่าหลับอ่ะ ย่านอน
เดี๋ยวหลับลูก เดี๋ยว
เธอเธอ
เออหาย
ยังมีน้ำ
ไหมหายไหม
ยังยังไม่หายดีอะค่ะ เป็นหวัดเฉยๆ
อะไรลูก
มีน้ำมูกนิดหน่อย พ่อเดย่าจ๋า พ่อเดย่าจ๋า
อืม
มาแล้ว
มาพี่ทำให้มาลูกมาจะปีมา มานี่มา เอามานี่มานี่มาลูกมา
จ้า
บายบายยังสวัสดีค่ะยัง มามาแบบพี่ทำให้
นี
เอางั้นก็มานั่งนี่ก็มานั่งลูกมา
่ ว้าว
มานั่ง นั่งดิ
ตืดตืดตืด
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องนั่งอันเล็กลูก อันใหญ่ไม่สวยไป
งงมันงงนิดนึง
เล็กสุดเหรอ
นี่เราจะตกอะไรกันต่อดีล่ะ ตุ๊ดดูตุ๊ดดู ว้าว
ที่เบบี้ถือถือก็หายไป
อยู่น่าจะกอยกับเบบี้เลย
จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า
นี่
อืม
เอากั้งดีกว่า
จ้าจ้าจ้า
อืม
จ้าจ้าจ้า
อืมอืมอืม
จ้าจ้าจ้า
ใช้สมาธิก็ได้เธอไปดู
จ้าจ้าจ้า
อืมดู
เราต้องใช้สมาธิเข้าใจไหม
จ้าจ้าจ้า
ดูนะเธอพีดูนี่
เอาสีเขียว เอาสีเขียวหน่อยเอาสีเขียว
อันไหนอ่ะ นี่ไง sea turtle ใช่ไหมเอาไหม
เธอพีดูนี่ ตื้อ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 อันนี้อะไร
ชิงจ้า
นี่ fish
เอ้ยพี พีระวัง อันนี้อะไรคะ อันนี้คือ jellyfish เหรอปะ
ใจ
เหรอเหมือนเหมือนปลาหมึกเลยนะ
เอาสีเขียวเอาสีเขียวหน่อย
เหมือน squid เลย อ่ะอ่ะ เอาอะไรคะที่ตักเหรอ
อ่ะ
เอาสีเหลืองสี
เอามากี่อัน
พีนเอาไปกี่อันแล้วเนี่ยเธอเบิกของก้างไปกี่อันแล้วคะ
สีเขียวให้นะ
ว้าว ว้าวเอาเยอะว้าวอะไรกันเนี่ย บิวบิวบิว
ที่เราคิดก็ไม่ได้มี
ไม่ชอบอะไรใช้สมาธิ อุ๊ยป๊าปีเรามาตกกันดีกว่านะป๊าปีเนอะตกตกสีเขียวได้คนละสามตัวแล้วได้หมุนไข่เดี๋ยวป๊ามา
ดีไหม
อ่ะสีเขียวเริ่มป๊าเริ่ม
ปึ๊บ
สีเขียวคนละสามตัวนะ
นี่
ว้ายป๊าได้แล้วเหรอเก่งจัง
สีนี้
ว้ายหนูยังไม่ได้เลยป๊า
โอ้
ว้าวบิช อันนี้เป็นบิช อันนี้เป็นปลาจุกปลานะ
ว้ายหนึ่งตัวหนึ่งตัวแล้วนะ
อ่าเอาวาง ปึ๊บ นี่
โอ้ยป๊าได้สองตัวแล้ว นี่มันมีก็ได้สองว้ายเธอพี่ดูนี่มันมีได้ double double kill เธอพี่ดู
มีครบแล้วนะ
ป๊ามีครบแล้วเหรอปีก็ได้หมุนไข่แล้วสิ ป๊าปีหมุนเลย
เจอไหน
ป๊าปีครบแล้ว
ว้าว ว้าว
มามีก็ครบแล้ว พี่ก็ครบแล้วเหรอ
ว้าว ว้าว เอาสีเกวียนเอาสี เกวียนหน่อย
ว้า วได้ไหม
เอาสีเกวียนหน่อย
มาดูซีได้อะไรอ่ะ
เอาสีเวียนเกวียน
อ่ะแล้วพิมพ์เปิดให้ป๊าปีหน่อยพิมพ์เปิดเร็ว
ลุกไม่ได้ อ่ะพี่บีบบีบให้ก่อน
เปิดเร็ว
เอ๊ะ
จี
อะไร
ให้แบบนี้ดูก่อนนะ
โฮโฮโฮ
ไหนดูหน่อย
อ่ะหยิบให้หมามีดูซิอุ้ยโฮโฮโฮเหรอ
ดูสิ ว้าวน่ารักมาก ได้ซานตาคลอสน่ารักมากเลยป๊าปี้หมุนให้หนูหน่อยหนูก็ได้
ไม่
ชิโฮโฮ
อันหนึ่ง
จุ่ม จุ่ม
ว้าว
จุ่มใจ
อืม
พี่เปิดอันนี้ให้ก่อน
อุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะ
เดีย
อุ้ยเรนเดียร์เหรอ
เจีย
ไหนดูหน่อยสิคะ
กิน กินเจีย
ว้า
กินเจียเล็กเล็ก
วรูดอฟ
ลูกเล็กไหม
รูดอฟใช่ไหมกวางของซานตาคลอส
ใช่ไหม
ดูจ๋อ
yes เอาล่ะ เหลือสุดท้ายใช่ไหมเมื่อกี้ป๊า
อืม
เหลือไข่สุดท้ายใช่ไหมให้พีนหมุนไหม
เหลืออันสุดท้าย
อ่ะให้เธอพีนหมุนเลย
อ่ะก็พี่เหลืออันสุดท้ายลูกเอาหมุนเลยลูก
เหลือไข่อันสุดท้ายแล้วนะเธอพีนได้หมุนแล้วลูก
อ่ะวางไว้มาอ่ะ
เธอพีนวางอย่างนี้วางอย่างนี้ ห้อยไว้อย่างนี้ก็ได้
อ่ะอย่างนี้อ่ะได้เลยลูก
อืม หมุนเร็ว
เอา เอามาเอามา มัน
มันพังแล้วค่ะ
เอามาอยู่ไหนอะลูก
ลงไปข้างล่างค่ะ
<coughs> มาลูกมามา พี่ใส่ให้ก่อนมา
แอบไปหมุนให้
พี่ใส่ให้ มันอยู่ไหน
ว้าวออกมาแล้วสีชมพูพิงค์เธอพินเร็ว
เธอพีนะ พีนเธอพีนเธอพีนเธอพีน เธอพีนส่วนอันนี้
เธอพินชมพูพิงค์มาแล้วไข่มาแล้ว แกะเลย อะไรกันนะอะไรกันนะอะไรกันนะไหนห้อยมามีดูก้อนให้กล้องดูหน่อย
ชิมบี
ว้า
ชูแมน
ว
แล้วชูแมน
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นเอาตรงเธอเธอเอาไว้ใต้ต้นไม้ดีกว่า
ชูแมน
เพราะว่าแถวต้นไม้จะมียุง
จัว
แมวเสริมเกลือ
ปลาฉัน
ปลาสองตัวไหมคะ ปลาใช่ไหมคะ เอาเข้าไปได้ไงคะมันล่วงแล้วคุณพี่ มันล่วงพื้นแล้วนะคะ ไม่สบายนะคะ
บอกเอาเขา
ไม่สบายนะคะ ไม่สบายนะคะ ฮะไม่สบายนะคะ ใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
เหมือนกันเลย
ว่ะ ไหนดูซิน้องชายได้ตัวไหน เด็กน้อย
อยาก
คุณคุณก็เก็บนะ มันร่วงนะ โอ๊ยเดีย่าเข้าไปแล้วเดีย่าอยากเดีย่าอยากลงมาก
เนี่ยเดี๋ยวค่อยน้ำเธอพีนมาหลังเดี๋ยววันหลังเรามาเล่นน้ำกัน
เดีย่าอยากลงใช่ไหมลูก
ไหม
อ่างนี้มันสูงดีเนาะ
วันหลังเรามาเล่นน้ำกันนะโอเคนะ
นะ
กับ
ไม่กลับอีกแล้วยังไม่ได้บอกว่าจะกลับบ้าน
ไม่ให้กลับวันนี้อยู่บ้านเลยค่ะไม่ให้กลับ
เธอพีสนุกไหมวันเนี้ย สนุกไหม บอกว่าอะไรนะ สนุกสนุกแต่หน้าไม่สนุกเลยนะ หน้าไม่สนุกเลยนะ
ร้องเพลง
ดึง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 
ไม่อยากให้โดนเออดี
ดูดู
เออ
ดูเท้าเท้าก็โยกนะเต็มดูเท้า
เออ จิ๋ว
จู
จิ๋ว
จู
ตัวน้อย
เงอจีจี จีจี
ไปกลับบ้านไป
เดี๋ยวก็มาแล้วหนาวแล้วสินะเธอ
ไปไปประตูนก่อน
โอเคบ๊ายบายนะ
ขอบคุณนะคะประตูน
ได้จ้ะ
ประตูนเดี๋ยวหนูเรียกเรียกเรียกลุงบีประตูน
ป้าเธอพิน ป้า
ประปีน
ดูต้องเอาเบบี้ โอเค เราก็ไหนเราได้ปะปีปะปีเอาของให้เราหมุนจากกล่อง Gashapon ขึ้นมาเรียงที่โต๊ะเบบี้ให้หน่อยค่ะในในในนี้มีอยู่เนี่ย มีอะไรบ้างไหนเรามาดูซิแล้วเราก็จะไปแล้วล่ะ
เบบี้
เอามามาวางก่อนเธอพีน วางดูก่อนเร็วมีอะไรบ้าง ว้าวนี่อันนี้คือของที่เราได้จากอะไรคะอะไรคะ
อันนี้เหมือนกับเขาไว้ใส่หัวดินสออย่างเงี้ย
อันนี้ เราได้จากจาก Gashapon วันนี้นะ
เนี่ย อ่าเอาเบบี้เบบี้
อันนี้เราจาก Gashapon วันนี้มีประมาณนี้นะทุกคน
อันนี้เขาใส่ปากกาลูก เอาไว้ไปใส่หัวปากกาหัวดินสอ
วันนี้มืดแล้วเดี๋ยวเข้าบ้านดีกว่าเนาะเธอพีนเนาะไปกินข้าวปะปีปะปี
ไม่กลับ ไม่กลับ
เก็บเลย
ไม่กลับ
ขอบคุณมากค่ะปะปีเก็บเลยค่ะ
ไม่เอากลับไม่กลับ
ไปกินข้าวแล้วค่ะ
ไม่กลับ
ก็ให้เล่นตรงนี้ก่อน
ก็เล่นตรงนี้ก่อนเดี๋ยวปิดกล้องก่อนนะ วันนี้ ก็จบลงแล้วนะทุกคนกับคลิปเล่นเกมตกปลา
กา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 
วันนี้ที่พี่พาเน็ตจะต้องลาไปก่อนแล้วนะ
กา
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายยังบ๊ายบายยัง
บ๊ายบาย